สวัสดีครับ แฟนเพจ Kick Off สปิโนซ่านะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันอังคารที่ สิบสาม ธันวาคมครับเมื่อวานนี้ครับทัศนะฟุตบอลก็อยู่ในแดนบวกเหมือนเช่นเดิมนะครับไครโอวาทำได้ตามเป้าหมายด้วยการบุกไปเอาชนะมิโอเวนี่ หนึ่งศูนย์ ครับวันนี้ครับฟุตบอลยังคงน่าสนใจนะครับนอกจากฟุตบอลโลกรอบรองชนะเลิศนะครับยังมีลีกรองวันนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่หนึ่งคู่นะครับในศึก เนชั่นแนลลีก อังกฤษครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ รายแอด G Power นะครับสถาบันทางการเงินนะครับที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ รายแอด G Power เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับหนึ่งคู่ของฟุตบอล เนชั่นแนลลีก อังกฤษนะครับไปกันที่การเจอกันระหว่างจ่าฝูง น็อตส์ เคาน์ตี้ เปิดบ้านพบกับเกตส์เฮดปัจจุบัน น็อตส์ เคาน์ตี้ ฟอร์มยอดเยี่ยมเป็นอย่างยิ่งจนรั้งจ่าฝูงครับและพวกเขาเน้นเต็มที่ทุกเกมนะครับเพื่อทำแต้มที่จะเลื่อนชั้นให้ได้เร็วที่สุดตามเป้าหมายครับวันนี้ครับได้เล่นในบ้านนะครับเกมรุกดุดันครับสองเกมล่าสุดกดคู่แข่งไปแปดประตูนะครับรับมือกับทางเกตเฮดครับซึ่งผลงานมาตรฐานทีมปีนี้ตกลงไปเยอะมากนะครับและเป็นทีมที่เล่นนอกรังถือว่าแย่เป็นอย่างยิ่งนะครับสิบสองเกมนอกบ้านหลังสุดของเกตเฮดพวกเขาชนะเป็นเพียงแค่เกมเดียวนะครับและเกมรับเนี่ยค่อนข้างมีปัญหานะครับวันนี้ครับมาเยือนทางจ่าฝูงครับซึ่งถือว่ามีความมั่นใจเต็มเปี่ยมเกมรุกดุดันนะครับแล้วก็เล่นแบบมีความมุ่งมั่นมากกว่าโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่เจ้าบ้านนะครับน็อตส์ เคาน์ตี้เป็นต่อที่ หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับแม้จะถือว่าค่อนข้างแพงนะครับแต่เป็นของแพงที่น่าซื้อน่าเชียร์สุดท้ายแล้วเชื่อว่าน็อตส์ เคาน์ตี้ครับมีโอกาสต่อยอดความมั่นใจด้วยการเอาชนะแบบยิงขาดได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางน็อตส์ เคาน์ตี้นะครับในคู่นี้ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ